ยาตัวนี้คือมันจะดูดซึม มันจะช้าหน่อย ค่อยๆซึมนะครับ ดูดซึมไปยันหัวยันไหลเลย เดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีนึงว่าไอ้ต้นใหญ่ๆที่แก่ๆแล้วที่ออกดอกแล้วนะครับ ที่อยู่ในน้ำต้องตามดูว่ามันจะตายดีแบบนี้ไหม แต่สำหรับต้นที่เล็กๆประมาณนี้ตายดีเลย ต้นที่เล็กๆที่ยังไม่ใหญ่มากไม่แก่มากเนี่ยตายดีเลยครับ มาดูครับ ยาที่เราใช้ก็คือเป็นตัวสารฮาโลซัลฟูรอน ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าเคมีเกษตรทั่วไปนะครับผม ลองหาดู เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ว่าชื่อตัวไหนนะครับ ชื่อสามัญคือ ฮาโลซัลฟูรอน เป็นยาดูดซึมกำจัดกลุ่มพวกกก แห้วหมู ตระกูลที่ว่ามีหัวอยู่ในดินนะครับ ใช้ได้ดีเลย นะครับผม เดี๋ยวเราติดตาม ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกทีนึงว่ามันจะตายดีแค่ไหนนะครับ